คุณผู้ชมครับ Metro Life วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณริมคลองบางกอกน้อยนะครับหลังสถานีรถไฟธนบุรีครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการทำขันลงหินนะครับซึ่งขันลงหินเนี่ยครับเป็นการทำมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับเรียกได้ว่ามีวิธีการทำหลายขั้นตอนแล้วก็ต้องใช้ช่างฝีมือนี่หลายแขนงเลยนะครับกว่าจะได้มาเป็นขันลงหินที่สวยงามสักใบหนึ่งครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยครับ
Rent, long nights, strange men. And they say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand. And go mad for a couple grams. And she don't wanna go outside tonight. And in a pipe she flies to the motherland, or sells love to another man. It's too cold.
นี่แหละครับคือขันลงหินที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับและถ้าหากว่าพูดถึงขันลงหินแบบนี้ครับก็ต้องที่นี่เลยครับชุมชนบ้านบุครับเพราะปัจจุบันนี้นะครับที่ชุมชนบ้านบุนี้เป็นสถานที่แห่งเดียวนะครับที่มีการทำขันลงหินแล้วก็ใช้กรรมวิธีเดียวกับที่สมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อ 200 ปีก่อนแล้วครับ
Tried to swim, stay afloat.
ครับเดี๋ยวเรามา ทานน้ำเย็นๆให้ ชื่นใจนะครับ
Banknotes, weary eye, dry throat, cool girl, no phone.
ชื่นใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับได้ทานน้ำเย็นๆในขันลงหินที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนี่แหละครับ
Stuck in her daydream.
แล้วถ้าจะพูดถึงผู้ที่มีความรู้เรื่องราวเป็นอย่างดีของชุมชนบ้านบุและวิธีการทำขันลงหินนะครับก็ต้องคนนี้เลยครับคุณเมตตาเสลานนท์ครับเป็นผู้สืบทอดนะครับการทำขันลงหินคนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นกูรูจริงๆเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> ดีค่ะ
ครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยครับว่าชุมชนบ้านบุนี่เป็นยังไงมายังไงถึงได้มารวมตัวกันตรงนี้ครับ
อื ชุมชนบ้านบุคือคนอยุธยาดั้งเดิม
ครับ
ซึ่งมาพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ย้ายจากอยุธยามาที่เราเสียกรุง 2310นะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงธนบุรีนะคะเป็นเมืองหลวง
ครับ
เออ คิดว่าคนกลุ่มที่ทำคันลงหินเนี่ยน่าจะรวมตัวกันอพยพมาพร้อมกับพระเจ้าตากสิน ในเวลาที่แล้วก็มาตั้งทำเลตรงเนี้ย
อืม ครับ
เพราะว่าทำเลตรงนี้จะคล้ายอยุธยาตรงที่ว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ขวางอยู่ริมนะคะ
ครับ
ชุมชนแล้วก็มีแม่น้ำแล้วก็มีวัดขนาบสองข้างคือวัดสุนารามและวัดอมรินทร์นะคะ
อืม
อันนี้ก็คือทั้งหมด ประกอบอาชีพทำขันทั้งนั้นฉะนั้นในชุมชนนี้จะมีประมาณเกือบ100หลังคาเรือน
อืม
ซึ่ง ต่างคนต่างทำ
ครับ
นะคะในช่วงนั้นก็อาจจะขายกันในระหว่างในหมู่บ้านหรืออะไรนะคะแต่ทีหลังเนี่ยก็จะมีไปขายที่สำเพ็ง เวิ้งนครเกษมซึ่งชาวจีนจะรับไปแล้วก็มีคนจังหวัดเนี่ยจะรับซื้อไปอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
นะคะ ทำกันอย่างนี้ตลอดเวลา จนถึงวันนี้ก็คือ200กว่าปีแล้ว
ครับ
2310ถึงเวลานี้นะคะ
อืม
แต่จะถามไหมคะว่าทำไมถึงเหลือเจ้าเดียว
ครับทำไมครับ อ๋อต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ทราบว่าปัจจุบันเนี้ครับที่ชุมชนบ้านบุแห่งนี้ครับก็เหลือแค่โรงงานทำขันลงหินของคุณเมตตาอยู่เจ้าเดียวเลย
<laughs> มัน ค่ะ คุณเจียมแสงสัจจาคือคุณแม่
อืม
คุณแม่นี่ไม่ทราบว่าใครจัดอันดับนะคะแต่เป็นรุ่นที่6จากกรุงศรีอยุธยามา
ครับ อืม
นะคะเป็นรุ่นที่6 รุ่นที่ 6ค่ะค่ะ
รุ่นที่ 6 จากกรุงศรีอยุธยา
แต่ตัวดิฉันเองไม่มีรุ่นคือทำกับคุณแม่มา
ครับ อืม
ก็คิดว่าเอารุ่นที่6เป็นรุ่นที่สำคัญนะคะค่ะ
ครับ แล้วมีผู้สืบทอดไหมครับตอนนี้
ผู้สืบทอดอันนี้เป็นเรื่องของช่างนะ
อืม
คืออยู่ไปอยู่มาเนี่ยก็ สาเหตุที่เลิกก็มีหลายสาเหตุนี้ทำไมเลิกกันไปหมดใช่ไหมคะก็คือ
ครับ
สาเหตุน่าจะมาจาก น่าจะ วัตถุดิบ
อืม
แล้วก็สงครามโลกครั้งที่2
ครับ
คนนี่กระจายกระจายไปหมดนะคะ
อืม
อันที่3นี่สำคัญมากคือแต่ละช่างเนี่ยลูกหลานเขาไม่สืบทอด แต่ละ
อืม
ก่อนนี้แต่ละเจ้าของนี่เขาเรียกกงสี
ครับ
กงสีแต่ละกงสีเนี่ยไม่มีลูกหลานสืบทอดเลย
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุใหญ่มาก ซึ่งมันจะมาถึงปัจจุบันนี้ละ ตอนนี้รุ่นคุณเจียมนี่ทำไมถึงรุ่งโรจน์
อืม ครับ
ทำไมถึงมีงานถึงเวลานี้จนได้ใช่ไหมฮะถึงก็คือ รูปแบบที่พัฒนา คือจากขันอย่างเดียวเมื่อก่อนนี้เรียกขันลงหินเป็นขันที่ใช้ในชีวิตประจำวันล้างหน้าอาบน้ำใส่บาตรนะคะ
อืม ครับ อืม
ขั้นตอนของคำว่าขันลงหินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าในขันมีหินนะคะแต่เป็นขั้นตอนที่4ของโบราณซึ่งเขาจะหินเป็นตัวขัด
อืม ครับ
คือขัดด้วยหินหินนี่คือเบ้า ที่ใช้แล้วเอามาทุบให้ละเอียด
อือฮึ
แล้วก็มาผสมกับน้ำมันมะพร้าว
ครับ
เวลาพระมอญหมุนเนี่ยคือขั้นที่มันจะมีแค่4ขั้นตอนพระมอญหมุนเขาก็เอาตรงนั้นโปะกับที่ภาชนะ
อืม
แล้วก็จะเป็นคันขัด
อืม
เอาหินลงขันอาบน้ำขันล้างหน้าก็เรียกว่าขันลงหินทั้งหมด ชื่อขันลงหินนะคะแต่ว่าจะใช้อะไรก็แล้วแต่
อืม อืม ครับ
เป็นชื่อเรียกนะคะ แล้ว
มันจะเป็นเพราะว่าวิธีการทำที่ยากลำบากแล้วก็ต้องใช้ช่างฝีมือหลายแขนงหรือเปล่าครับที่ทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีใครทำแล้วเหลืออยู่เจ้าเดียวที่นี่
ใช่ค่ะใช่อันนี้เกี่ยวกับว่าลูกหลานของแต่ละกงสีน่ะไม่สืบทอดไงฮะ
แล้วถ้าหากว่าจะพูดถึงขั้นตอนการทำเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ
เอาปัจจุบันนะคะ
ครับผม
ปัจจุบันก็คือ ที่หนึ่งคือการตีขึ้นรูป
ครับ
โดยใช้ทองแดงดีบุก ซึ่งผสมระหว่างน้ำหนัก7 ต่อ 2 เป็น 9 นะคะส่วนที่จะเติมคือส่วนที่ทองมะล่อหรือส่วนที่ใช้แล้วเอามาเติม
ครับ
จะเติมทองแดง1 ขีดดีบุก1 ขีดไม่ได้ ถ้าสมมติเราจะใช้1 กิโลนะคะ
ครับ
อันนี้พอหลอมเสร็จ ก็เผา
อืม
ทุบเผาทุบเผาทุบจนกระทั่งขึ้นเป็นรูปขึ้นมา
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคของช่างนะคะแล้วก็คนอีกคนนึงที่ช่วยคือเขาเรียกลูกสูบ เมื่อโบราณเนี่ยใช้สูบเป็นตัวเร่งไฟ
ครับ
อันนี้มันต้องใช้ไวขึ้นก็ใช้ตัวมอเตอร์
อืม
เร่งไฟให้แรงนะคะ
ครับ
อันนี้ ทุบๆแล้วก็เสร็จแล้วแต่งขึ้นเป็นรูปแล้ว ทำไมตอนที่ถ้าเวลาเผาเนี่ย ถ้าไม่แดงทุบแล้วแตก
อืม
ฉะนั้นความยากอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
คือต้องเผาให้แดงแล้วทุบพอหายแดงเผาใหม่ทุบใหม่ทุบใหม่ทุบใหม่
อืม
จนกระทั่งอันนี้คือความยาก
อืม
คือช่างต้องอยู่ที่หน้าเตาในตลอดจะพักก็เวลาทานอาหารนั้น
ครับ
ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงประมาณ 5-6 โมงเย็น เขาจะลุกไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
เขาก็ต้องทำงานนี้จนเสร็จนะคะ
อืม
ฉะนั้นตอนนี้เวลาที่เสร็จแล้วเนี่ยทำไมเนื้อถึงแกร่ง
ครับ
คือเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วช่างจะมีบ่อน้ำอ่ะบ่อน้ำเขาจะโยนไปที่บ่อน้ำ
ครับ
อันนั้นคือเนื้อแกร่งเลย แกร่งแล้วทุบไม่แตกแล้ว
อืม
ก็จะเป็นขั้นตอนที่2คือการเป็นลายเก็บเนื้อ
อืม ครับ
นะคะการลายเนี่ยโบราณเขาฉลาดค่ะ คือเนื้อของภาชนะที่เสร็จมาเนี่ยมันจะไม่ดำหรอก
อืม
ฉะนั้นเวลาลายแล้วจะไม่ค่อยเห็น
ครับ
ไม่เห็นว่าเนื้อเรียบหรือยัง การลายก็คือการเก็บเนื้อให้เรียบใช่ไหมคะ ก็เอาดินชาวบ้านเขาก็มีหุงข้าวด้วยหม้อดินเอาข้าวเหมา มาทาภาชนะ
ครับ
อันนี้ไม่เปลี่ยนเลยจากอยุธยาถึงเวลานี้ก็ไม่เปลี่ยน
อืม อ๋อก็เอาเขม่ามาทา
ทาให้ดำ
ครับ
พอดำปั๊บก็ไปลายกับเครื่องมืออันนี้เรียกว่ากะล่อนนะคะ มีแท่งเหล็ก แท่งหินแท่งเหล็กอันเนี้ยเหล็กจะค่ะแล้วก็ค้อนเหล็ก เอาภาชนะวาง
ครับ
แล้วก็ลายให้ตรงกัน ถ้าไม่ตรงก็แตก
ครับ
อันนี้เป็นความสามารถของช่างนะคะ พอลายต้องลายให้ทั้งลูกนะ
ครับ
ถึงจะเห็นว่าเนื้อนี่เรียบไปยัง
อืม
เสร็จตรงนี้แล้วนะคะ ตีขึ้นมาเนี่ยปากก็จะ ไม่ค่อยเรียบนะแบบทองก้อนนะคะ
ครับ
โบราณก็ใช้ตะไบแต่ปัจจุบันนี้ใช้กรอขอบให้เรียบ กรอเสร็จตอนนี้ถึงขั้นสุดท้ายของโบราณคือการกลึง
อืม
นะคะ การกลึงพอกลึงก็คือ ใช้พมรนะคะเครื่องมือนี้เรียกพมรแล้วก็เอา อะไรนะ ชันยาเรือเคี่ยวกับไขเนื้อต้องไขเนื้อนะไขหมูไม่ได้นะคะ
ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ให้ร้อนแล้วก็ติดบนหน้าพมร
อะฮะ ครับ
แล้วก็จะใช้เหล็กกลึง
อืม
กลึงโบราณกลึงหมดเลยทั้งสองด้านแล้วก็หินลงนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยจะมีอะไรพัฒนารูปแบบขึ้นมา
อืม
คือเนื้อที่ลายเนี่ยมันเป็นเนื้อสีดำที่สวยมาก
ครับ
ก็มีการคิดกันว่าอันนี้น่าจะเก็บไว้มันเป็นเอกลักษณ์ของงานมือใช่ไหมคะ
อืม
ก็ไม่กลึงออกในยุคของคุณเจียม
อืม
นะคะพอไม่กลึงออกปั๊บเป็นสีดำสินค้าจะมี2ตัวคือสีดำกับสีทองทั้งใบนะคะ
อืม
ตอนนี้จะเป็น7ขั้นตอนแล้วนะไม่ใช่4นะคะ
ครับ ครับ
พอเสร็จแล้ว พออันนั้นเสร็จก็จะคิดว่าลาย ขันไทยน่าจะมีลายไทย
อืม
ก็เป็นขั้นตอนที่7คือเอา
อ๋อมาลงลาย
มาลงลายเขียนตอนนี้จะ ข้ามไป
ครับ
คือพอกลึงเสร็จในปัจจุบันนะคะก็แต่งเนื้อให้เรียบเพื่อไม่ให้มีตำหนิเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอาไปขัดเงา
อ๋อ
ถ้าสีทองก็ขัดทั้งสองด้านถ้าสีดำก็ขัดด้านเดียว
ครับ อืมก็แสดงว่า
อันนี้ 6ขั้นตอน
สมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีลาย
ไม่มีค่ะไม่มี
สวยๆแบบนี้แต่ ที่นี่ที่เดียวนี่แหละที่มีลาย
อันนี้ต้องยกย่องคุณเจียมว่าเป็นยุคของคุณเจียมคนเดียวเท่านั้นที่
ใช่ไหมครับ อืม
ทำให้งานถึงวันนี้ได้
อืม
ฉะนั้นถ้า4ขั้นตอนก็หมดไปนานแล้วเพราะต่างคนต่างก็เลิกนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วความ ดีหรือความเด่นของขันลงหินเนี่ยทำไมถึงดีอะครับ
อ๋อ ที่ดีน่าจะเป็นฝีมือนะคะ
ครับ
ทุกอย่างมือหมดนะคะ
อืมก็คือคนที่ได้ไปเนี่ยเรียกได้ว่าได้ไปครอบครองขันที่ทำมาด้วยมือและมีความแข็งแกร่ง
ทั้ง ใช่ เพราะใบหนึ่งเนี่ยใช้ช่างถ้ามีลายด้วยคือใช้ช่างถึง7ช่าง
ครับ
ถ้าไม่มีลายก็6ช่างแต่ละคืนมีความชำนาญต่างกัน
อืม อ ม
อันนี้สำคัญมากนะคะเพราะแต่ละช่างก็ต้องมีความประณีต
อืม ครับ อืม
ถึงจะออกมาสวยงาม
ราคานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ราคาใบเล็กสุด3นิ้ว
อืม
ปัจจุบันก็คือ 1,000 บาท
ครับ
ค่ะใหญ่สุด10นิ้วถ้าไม่ใช่ขันน้ำพะลอนขันได้เดียวนะคะ
ครับ อืม
ก็ประมาณ 9,000
อืมที่แพงที่สุดเลยคือ
อันนี้มี ที่แพงที่สุดเป็นชุดประมาณ10 นิ้วค่ะ
ครับ ครับ
ก็ประมาณ 14,000 เรียกขันน้ำพันรองเป็นชุดพิเศษ
อืม อืม อืม
ที่ใหญ่มากซึ่ง ช่างสามารถทำได้แค่นั้นเอง
อืม
นะคะความสามารถของช่างคือเครื่องมือ
ครับ
กับฝีมือกับแรงงานอันนั้นแหละค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้
อันนี้ ไม่ได้ไปวางที่ไหนเพราะมันแพง
ครับ <chuckles>
ก็ต้องมาที่นี่แล้วไม่เห็นขั้นตอนการทำก็จะรู้สึกว่าอันนี้ไม่แพงเลยใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืมใช่ครับ อย่างงี้เวลาถ้าหากว่าเขาจะซื้อชุดนี้ไปนี่เขาน่าจะมาบันทึกภาพขั้นตอนการทำไปเก็บไว้ประกอบกันด้วยใช่ไหมครับเพราะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
ขั้นตอนการทำนี่ก็ถือได้ว่าเป็นตำนานอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เราจะมีโบรชัวร์ซึ่ง
ครับ
มีวิธีการทำด้วยภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
อืม
คนที่ซื้อไปถ้ารับใบนี้ไปก็จะรู้สึกเห็นคุณค่าของงาน
ครับ
นะคะ
อืม
White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggling to pay rent, long nights, strange men. And they say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand. And go mad for a couple grams.